สุโข ปุญญัสสะอุจจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ วัดสุพรรณรัตน์ ตำบลพราน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษขอเชิญสาธุชนคนใจบุญร่วมสร้างบุญใหญ่สร้างพระประธานหน้าตักห้าสิบนิ้วเพื่อประดิษฐานณศาลาหลังใหม่วัดสุพรรณรัตน์ ตำบลพราน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษในวันศุกร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประธานฝ่ายสงฆ์พระวชิรสิทธิธาดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษด้วยวัดสุพรรณรัตน์เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและสร้างกุศลต่างๆของพระสงฆ์ตลอดถึงอุบาสกอุบาสิการวมถึงชาวบ้านทั้งหกหมู่บ้านเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาในการต่อไปจึงขอเชิญชวนผู้ใจบุญร่วมสร้างพระประธานปางสมาธิเพื่อสักการบูชาให้เกิดปัญญาดวงตาเห็นธรรมร่วมจองเป็นเจ้าภาพบุญกองทุนใหญ่ทุนละ หนึ่งหมื่น บาทบุญกองทุนเล็กทุนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทหรือตามกำลังศรัทธาของท่านปิดรับวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทางวัดต้องใช้งบประมาณเพื่อดำเนินงานครั้งนี้ประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทเจ้าภาพหลักคุณธีรวัฒน์คุณกาญจนาเพิ่มขุนทศคณะศิษย์พลังจิตตานุภาพสมทบบุญ สามหมื่น บาทสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระอาจารย์สุโขกตปุญโญ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า หก ห้า เก้า แปด ชื่อบัญชีพระอธิการสุโขทเสนชัดร่วมสร้างบุญใหญ่กับวัดสุพรรณรัตน์ในครั้งนี้ได้มหากุศลใหญ่